นี่แต่งตัวเหมือนนักฆ่าโรคจิต ระวังตัวไว้ไอ้คนนั้นไปไหนคนนั้นอะ ไอ้คนนั้นน่ากลัวคนนั้นต้องดูเป็นพิเศษ ไอ้นักฆ่ามือชำนาญมาแล้วนุ่นโอ้โหซิง <laughs> มันมาแล้วนุ่น โอ้นะให้ให้นำไปให้นำไปตรงนี้ต้องดูเป็นพิเศษ เออเอาโชคดีครับโชคดีครับ โอ้โหมาดูท่าทางนะที่โกมาก นี่กวีนำปะเนี่ย
คุณแค่อย่าหลังท้ายเดี๋ยวมีคนตุยแล้วไม่มีคนเห็น
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วงครับผมทานข้าวมาเรียบร้อยแล้ว
มันไม่คุณจะตกเขาอะสิ
ไม่หอบแน่นอน
ไปกลาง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 ๆไว้
โอ้ขอบพระคุณครับผม กลางไว้ ดูตัวมันป้าจะฆ่าเรา ไม่รู้ว่าเราจะระแวงเกินไป เราลองหยุดอคติสักพักดีไหม ไม่ได้ มันหมายถึงการประมาทโอ้โหทางดีๆไม่มีกันไปไงนะ มันจะหลอกเรามาเอ่อ This is Sparta ป่ะเนี่ย แบบถีบตกเขาเลยอะ โอ้เอาเอา นี่ไปแล้ว ไม่ใช่หลอกมาปุ๊บถีบล่วงเขาตายเลยนะเราอนาถเลยนะ
มายังครับ
อยู่ทำไมวะนะเฮ้ย จะอุ้ยนั่นว่าแล้ว This is Sparta จริงด้วย
พี่เคมายังโอ้ยโทษโทษโทษครับโทษโทษ พี่เคมายังมาแล้วยัง
คุณต้องการต้องการทำอะไรครับเมื่อกี้
ไม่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 ครับผมมาผมมาหานึกว่าพี่แบบตกเขาละ
อืม นี่ นี่นั่นหมายว่าแล้ว รู้ทันเลยไหมบอกแล้ว
ผมบอกแล้วอย่าหลังท้ายขึ้นไปกลางๆไว้
คุณคุณจะเข้นี่ผมว่าไม่ได้ออกกำลังกายนานนะครับเนี่ย ปั่นได้ช้าหน่อย
คุณจ้ำได้ไหมคุณจ้ำได้ไหมอย่าโดดอย่าโดด
อ๋อผม อ๋อผมนั่นดีกว่าครับผมต้อง safety ตัวเองไว้ครับมันชันนะครับอันตราย
จริงครับผมว่าอย่างนั้นนะอุ้ยคุณจะเข้ผมจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณจะเข้ผมจะตาย
ว่าแล้วมันมีต้อง ไอ้พวกนี้มันมีตรฐานด้วย มันไม่น่าจะคิดอะไรดีๆได้มันต้องเอาเรามาถีบล่วงเขาแน่นอนเลยนะ ว่าแล้วอะนะผมพูดจริงไหม เฮ้ยไอ้คุณนี่
คุณจะเข้
มีอะไรหรือเปล่านะ
ผมว่าทางแปลกๆทางแปลกๆขึ้นไม่ได้ครับ มันขึ้นไม่ได้หรือเปล่าทางเนี้ย
จะโอ้ยเราได้ดีครับเราต้องฝืนกฎฟิสิกส์ต้องตะแคงครับ
กดฟิสิกส์ต้องตะแคงโอ้โหผมว่างั้นแหละผมว่าจะเข้สุดสุดนี้สุด
เราต้องเนียน
ตาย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 
โอ้ยตายซะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นก่อน
เอาไม่ตายด้วยโทษทาง
ตายอ่ะ
นี่ไปไหนครับเนี่ย
เฮ้ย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 คุณจะเข้
เอ้ย
ถอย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 โอเค
โอ้โหภาวนาให้ตายแย่ไม่ตายได้ไงเนี่ย
ระวังรถด้วย
เรานี่เลือดเย็นกว่าเขาอีกนะ
นะครับขึ้นเลย
ไปเลยฮะกลุ่มผู้นำไปถึงข้างบนแล้ว
เอ้แล้วคุณตำรวจคนนั้นเขาไปไหนครับเนี่ยคนที่เป็นนักเรียนตำรวจ
พี่วิเชียรใช่ไหมอยู่ข้างบนแล้วมั้ง
เจอ คุณวิเชียร อย่าบอกนะ เก่งเองไปแล้ว ไม่ได้การละไอ้พวกนี้มันทำอะไรคุณวิเชียรน่ะ ไปคุยกับลากกระมวงแล้วนะคุณวิเชียรน่ะไปดูสิ
โคตรเหนื่อยอ่ะ
ต้องไปดูคุณวิเชียรก่อนละ
ใช่
ทำใจดีไว้คุณวิเชียร นี่ก็ชนโอ๊ยนั่นนั่นนั่นว่าแล้วดิสปาตากูแล้ว ตกเขาตายเลยนะ
โทษ
โอ้ยจะเบียดครับจะเบียดอันตรายครับตรงนี้มันมันชัน
โทษโทษครับใช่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 อันตรายอันตรายน้องแนะนำ
โทษโทษโทษแต่มันตั้งใจเบียดเลยนะ มันไม่ได้โทษแล้ว
ขับดีๆกันนะครับอย่าเพิ่งชนกันนะ
อ๋อโอเคผมจะปล่อยวางครับคุณผู้ชาย
อันตราย ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้หวังเว้ยเออปล่อยวาง
เฮ้ยคุณตะเข้ขยับไปนิดนึงได้ไหมครับขยับไปนิด
โอเคครับ เอออะไรนะมันดิสปาร์ตากูแล้วเฮ้ย
โอ้ยมองมองจะเบียดมอง
นี่ต้องน้ำน้ำไม่ได้ไม่ได้ ลงไปตายเลยนะเบรกก็ไม่อยู่แล้ว คุณวิเชียน
กิจกรรมดีๆ
เฮ้ยคุณตะเข้คุณตะเข้
เอาคุณเอาคุณเป็นอะไรป่ะครับเนี่ย
พี่ดงอ่ะพี่ดงขึ้นไปแล้วเหรอหนูเห็นพี่ดงตามหลัง
เอาคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยเห็นมาจอดรถ
นี่ฉัน นั่งพักค่ะเหนื่อยนะ
อ๋อ
แต่ว่ารอหญิงสาวอีกท่านหนึ่งนามว่าอุด้งอ่ะ
โอเคครับถ้างั้นเอ้ยนั้น
โอ้ไม่โ
อ๋อมองมอง
มันดิสปาร์ตากันเองแล้ว
อ้
รวมแล้วนุ่น
หวาดเสียวค่ะหวาดเสียวระมัดระวัง
เออดีละ
ตรงนี้นะ
อืม
นั่งพักก่อน
มีไอ้นั่น เอ้ยคุณตะเข้ขึ้นแล้วว่ะไปคุณตะเข้
อยู่ด้วยความหวาดระแวง ดูมัน
คุณตะเข้กระโดดชิปไปด้วยอ่ะเร็ว
โอ้มันจะ
ใช่ใช่ครับ
มันจะเป็นการอันตรายนะครับมันจะตกเขาได้
โอเคโอเคได้ครับ อ๋อเราต้องช้าๆอย่างนี้ไปนะ
ใช่เลยครับเราต้องเนิบๆค่อยๆเป็นค่อยไป
โอเคเพราะตรงนี้มันไม่มีสัญญาณทางอะไรให้แบบ
อืมใช่เลยครับ
บอกเราด้วย
เฮ้ยคนนี้ดูเป็นมืออาชีพช่ำชองในการฆ่า
เอ๊ะ โหเอาจริงเป็นของของ น้องปูดตายเลยอะ
โอ้โหการพูดการจาหลอกให้เหยื่อตายใจแล้วก็ตะครุบทีหลัง น่าเกรงก็ดูดู
กระโดดหน่อยวะ
ดูเสียงหายใจ น่าเกรงขามที่นี่อะไร นี่ก็กอแกจริงนะ
ไอ้ลำนี่ทำอะไรกูเพื่อนมึงกับตาย
ไอ้นี่จ้องจะฆ่ากันอย่างเดียวเลยนะ
เฮ้ยมึงเป็นแค่ไ
ใช่เหรอ
เอา
อ้ลำ
เอาเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห
โอเคครับเออตะเกียชมวิวนิดนึง
ให้ผมช่วยหรือเปล่าครับเนี่ยก็
ชมชมวิวนิดนึงครับอย่าใครใครอย่าไฟชมวิวหน่อย
นี่ก็จะฆ่ากันอย่างเดียวเลย
อยู่ข้างไกลชมวิวหน่อย
ไอ้ไอ้นี่มันใจร้อนนะ
มองเด้อ
เดี๋ยวนะ อันตรายละ
ตำรวจจะเข้สบายดีไหมคะ
อยู่ด้วยความหวาดระแวง โอ้โห สบายเลยเฮ้ยใจเย็นครับใจเย็น
โอ้ย
โทษครับโทษครับ
โอ
อ๋อ้
ใจเย็นครับเรา
ยใจเย็นๆ
ห่างๆกันนะ
เราเราอยู่กันกันได้
ค่ะ เราเราเราจะเบียดกันทำไมเนี่ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอ้โห เราอยู่หลัง
เหมือนเหมือนมอไซค์ไอเหมือนจักรยานจะพังนะฮะมีควันขึ้นด้วยเนี่ย ไปทางไหนฮะ
น่าจะเป็นจักรยานไก่ย่าง
ขวาครับขวา
จักรยานไก่ย่าง
น้ำเสียงคุณจะดูบ้องแบวแต่แฝงมาด้วยพิษภัยนั่นกูว่าแล้ว
ใจเย็นครับอย่าเพิ่งลำกันครับอย่าเพิ่งลำกัน
เอาคุณวิเชียน คุณสบายดีหรือเปล่าครับเนี่ย
ว่าไงครับ
เอาคุณวิเชียนปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจแล้วโอเค เลยพวกนี้มันจะเลี้ยงต้อยเรา หลอกให้เราตายใจปุ๊บมันก็โบ๊ะสองคนเรา ล่วงเก้งเองอยู่ข้างทาง นั้น
โอ้ย
เฮ้ยคุณอันตรายนะครับอย่าขับอย่างนี้ครับอันตรายทางมันแคบครับนะ
ใช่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 อันตรายมากมองมองขับดีๆไป โทษตะเข้เฮ้ยเฮ้ย
นาน
โอ้โห โอ้โห
ตายซะ ตายซะ ทำไมถึงรอดโอ้โหไปไปได้ไงเนี่ย อันตรายแล้ว อุ้ยทางเริ่มแคบแล้วต้องระวังตัวแล้ว ชิดผนังไว้อืม ชิดผนังไว้ชิดผนังไว้โจ้โจ้ อะไรกันนะ
ใจเย็นใจเย็นฮะ
ล่วงอะไรกันนะ เอ้ยเอ้า
โอ้ยโทษครับโทษครับ
ทำไมร่างกายกูบอบบาง
คุณตะเข้
ฮัลโหล
ทำไมร่างกายเราบอบบางจริงนะโอ้ย
ลุกขึ้นมาสิคุณตะเข้
จะลุกยังไงหลังเอื้องไปแล้วนะผมเนี่ย โอ้ยหมอครับหมอโดดเลยครับโอ้ย
คุยแล้วเหรอ
นี่กูตายได้ไงเนี่ยงงเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรอ่ะไอ้ลำ
เป็นไรอ่ะไม่รู้อ่ะเขาเขาจะขับดึงเอ้ยยกจักรยานเขาตายเลย
ตาเทน
พาเขาไปดาวฮิลต่อไป
อ้าว เอาอยู่ไรแดฮ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูหมอแม่งมีข้างบน
อันนี้ยังไม่ทันได้ถึงเลยนะ
ไอ้ลำมีเครื่องปั๊มปะ
มี painkiller ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มข้างบนแล้วกัน
มัวแต่ระแวง
ไอ้ไม่ใช่อี
มัวแต่ระแวง
แต่เขาปั๊มข้างบนเขาก็ไม่มีนี่ไงไม่มีไม่มีจักรยานดิ
ล่วงจักรยานตายเออชีวิต
ต้องกระเป๋าอะไร
ไปลำตรงนี้ก็ได้เพื่อน
อยากรู้ทำไมร่างกายผมกรอบอย่างเลยเนี่ย
ลงมาก่อนครับ
เอ้าอะไรวะ
บักว่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวข้างบนมันจะยากกว่าเดิม
อ่ะ
โอ้
คุณตำเกตต้องการจะปฐมพยาบาลไหมครับเบื้องต้น
โอ้ โอ้ โอ้ตามหมอตามหมอหน่อยครับ
อ๋อใครเอ๋อ
หลังผมเอื้องเลยครับเนี่ยโอ้
นี่
กระดูกหลังน่าจะหักครับนะพอดีผมเคยโดนรถ
เขาคงแบบแซดใจวัน
น่า
ชนมานะครับ
วาเลนไทน์
จะแอดมินหรือเปล่า
น่าจะโดนแผลซ้ำซ้อน โอ้โหให้ตามหมอเลยครับให้หมอนำระบินขึ้นมารักษา
หมอเขาไม่รักษาบนนี้ว่าพาคุณกลับลงไป
มีมีมีเครื่องมีเครื่องกระตุ้นหัวใจอยู่ไอ้ลำอ่ะเสียนเสียน
คุณตะเข้ต้อง จำผมไว้นะผมคือพลเมืองดีนะ
จ่ายจ่ายไปด้วย จ่ายจ่ายไปด้วยจำจ่ายจ่ายจ่าย
เอดีอันนี้มันมันแพงมากครับ
เอานี่คุณเป็นหมอแล้วเนี่ยคุณรู้
ใช่ใช่มันมันแพงมันแพง
ใช่
พยาบาลเบื้องต้นแล้วเนี่ย
แพทย์แพทย์แพทย์ใช่ครับ
ผมผมผมขอค่าค่าค่าเอดีนะมันมันแพงมากครับ
กูว่าแล้ว เท่าไหร่ครับเนี่ย
หมอประจำทริปน่ะ
สองสองหมื่นครับสองหมื่น
จ๊ะฮะ
ไปสองพันห้าสองพันห้าลำ
ใช่ใช่มัน
โอ้ตอง
สองพันห้า
ในตัวผมมีแค่ พันสี่นะครับคุณผู้ชาย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแต่แต่คุณจำไว้ผมคือคนดี
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
เฮ้เพื่อน
อันนี้ทำดีเอาหน้าเนี่ย
แอดครับ
เอาหนึ่ง
จะมาฆ่าเราทีหลังมั้ยเนี่ย เมื่อกี้เราไม่ถึงขั้นตายเราแค่สลบเฉยๆอ่าตามบทบาทไป
ลำด้วยลำ
เอ้ยคุณจะเบียดผมทำไม
โอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดครับอย่าเบียดอย่าเบียด เลยแค่อย่าเบียด
ตรงนี้การจราจรหนาแน่นมาก
อืมเมื่อกี้คืออุบิเหตุไม่เป็นไรถือว่าไม่ ถือว่าผิดพลาดกันได้เมื่อกี้อุบิเหตุ นี่เราเข้าบทต่อเลย ยิง
อันนี้ระวังนะ
แนบเนียน แนบเนียนมากคนเนี้ย จะฆ่าเราแต่นั่นดูดูดูมัน จิตใจอาฆาต จะฆ่าแต่แบบแกล้งทำเป็นช่วย <laughs> มันรู้ทันแกเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลำ
อาจจะเอา
ซิ่งเพื่อนอย่าซิ่งอย่าเพิ่งซิ่ง ซิ่งอย่างเดียว
ลำลำ
เออคุณจะเบียด
เลยอะเราอะ
ลำ
โอ้คุณจะเบียดผมทำไม
สาวสาวระวังระวัง
โอ้โหมากันแล้วสองคนนี้เขาประกบ เหมือนฉลามได้กินข้าวเลือดเลยสองคนนี้เนี่ย จ้องจะงับอย่างเดียวเลยเนี่ย เหมือนกับเบียดนั่นไม่
อย่าเพิ่งลำกันอย่าเพิ่งลำกัน
มันได้กินมันตามข้าวเลือดมาแล้วกันนะ มันจะงับอย่างเดียวมันใจร้อนมากไม่มีแบบ ไม่มีคิดช่ำชองเลย อันตรายจริงๆนั่นดูมันนั่นนั่นดิสอิสปาตะจะเอาเน่เบรกผมดีครับแม่เอาทางไปด้วย
เอาเอาคุณตะกี้
มันนานเนี่ยโอ๊ยข่าวที่เราเคยมาเที่ยวนี่ว่าตรงนี้ไปรีบไปดีกว่า เฮ้ยเราเคยมาเที่ยวตรงนี้ดีกว่าเออ เฮ้ยดูดูอู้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 กูว่าแล้วกูว่าแล้ว อู้ โอ้โหกูว่าแล้ว เอาตายตายซะตายซะ ตายไหมนะ ทำไมไม่ตาย โอ้โห
เห็นปะเห็นปะคุณลงมาผมก็ยังอยู่กับคุณเห็นปะ
โอ้
คุณลงมาผมก็ยังลงมากับคุณเห็นปะ
มันตั้งใจฆ่านะ
คนดีไหมล่ะ
โอ้โหคุณขับรถประมาทด้วยนะโอ้
ผมคนดีไหมล่ะผมคุณลงมาผมยังลงมากับคุณอ่ะ
ฆ่าผมเถอะครับผมว่า จะทรมานผมเลย
พูดเองนะ
จะชน
เห็นปะผมคนดีปะ
โอ้โห ดีจริง
ๆคุณลงมาผมก็ลงมากับคุณเห็นเปล่า
ๆเฮ้ยคุณอันตรายครับโอ้ มันตั้งใจฆ่าเราเนี่ยคนเนี้ย การแล้ว เราต้องใจร่มๆ พอได้ทีปุ๊บเราก็ รอให้เผลอกัน เราต้องใจนิ่งๆ ต้องยิงอย่างเสือ
ป้าไม่มีใครเหลียวแลคุณเลยอ่ะดูดิ
เอา ชนตั้งขนาดนั้น เอา
เอาเอาเอา
คุณจะทำอะไรเนี่ย คุณเห็นผมเป็นนกกุ๊กกูหรือไงเนี่ย คุณเพิ่งงกหัวเนี่ยฮะ โอ้ โอ้ โอ้คุณจะขับอย่างนี้นะโอ้อย่าปั่นงี้นะ
ผมไม่ได้ชน
อันตราย เราต้องดูไปเรื่อยๆโอ้โหคนดี
ๆดีผมคนดี คนดีผมคนดี ขับขึ้นมาเลยตรงตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย
ลองดูไปดูไปก่อนเราจะไว้ใจใครไม่ได้ คุณเคยดูเดอะติงกันไหม หนังอะ ที่มันเป็นสัตว์ประหลาดนั่นแหละไว้ใจใครไม่ได้ คนดูบอกมึงจะบ้าหนังเกินไปแล้ว มันไม่ถึงขั้นนั้นหรอก โอ้เขายังรอเราโอ้ย ให้มันนำให้มันนำให้ตะหมอคนนี้นำเลยคุณกระหล่ำ
นะครับเมื่อกี้ผมเบรกไม่อยู่
เอา
จะดูบัตรสีกันไปใหญ่
ใช่ค่ะ
อ้าวมาแล้ว อะไรนะคะ
ไอ้คุณวิเชียนคุณยังอยู่อีกไหมเนี่ย
เมื่อกี้เป็นไรเมื่อกี้เป็นไร ไปโทษครับโทษ
ผมรู้คุณ
เฮ้ย
เฮ้ยหินครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีกับดัก
ดูความคิดมัน
จะเข้จะเข้จ่าจ่าขึ้นไปกับไปเดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังให้ไป
ระวังไว้ครับคุณวิเชียน ผมรู้คุณจะสิ้นแห่ไปแล้ว
เฮ้ย กดแคปล็อกฮะเชื่อผมแล้วมันจะช่วยได้เยอะ
เราช้าๆดีกว่าอันตรายครับ รีบปั่นเดี๋ยวจะ
ขนาดขนาดช้าๆนะฮะยังลงไปกับ
โอ้ยคำตามสนอง
ผมดูให้อยู่ครับผมดูผมดูให้อยู่เจอเลย
เราปั่นเร็วเดี๋ยวขาจะเป็นเหน็บครับ
เฮ้ยโชว์ไปว่าเราสามารถวิ่งตามโจรผู้ร้ายได้ครับ
โอ้ มาแล้วดูดูมันนุ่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 นดูมันไม้ก็นุ่นนุ่น นุ่นเอ้ยเอ้ยนี่มันจะฉันอาตมาหรอกโยม พูดง่ายคือไม่ได้เด็ก มันจะถึงเมื่อไหร่เนี่ยแล้วก็ล่วงไงแกโอ้โหสูงไป เออคุณเลครับคุณใจน้ำลงครับมา
ตาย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 เอาเชี่ยตาย
เอาเอาแล้วใครจะรักษาเขาแล้วเนี่ย
คุณตะเข้
ตาย
ถึงยอดเขาวันไหน
เดี๋ยวผมจะ ซี พี อาร์ เบื้องต้นนะครับทำยังไงครับเนี่ย
เขาไหลค่ะ
คุณลองคุณมองเพื่อนคุณ
เออคุณคุณมองครับมาดูทีมงานหน่อยครับ ทีมงานเอออ้าวหายไปไหนแล้วนะ
เราเห็นเขาไหลอ่ะลงไปข้างล่าง
ตายกันแล้วไงล่ะ
ไม่อยู่ในมือผมเหรอ
แล้วใครกดใครกด
ลงไม่เห็นลงเห็นเขาไหลไปกับคุณ
เนี่ยเขาก็อยู่ในเนี่ยคุณก็แบกเขาอยู่
จ่าเมื่อกี้จ่าได้เรียกเคสหรือเปล่า
จะไม่ตรงกัน
เมื่อกี้ตอนจ่าตกไปจ่าเรียกเคสไหม
มองมี ไอ ดี ไหม
โอเคโอเค
ไม่มีนะไม่มีเลยไม่ได้เอามาด้วย
ข้างบนมีใครมีไหม
แต่น่าจะมีมาครับอุ้มมาก่อนอุ้มมาก่อน
แล้วแล้วจะมีจักรยานใช้เหรอ
ไงล่ะให้ทุกถึงท่านทุกท่านถึงตัว ตายซะ เอาละทีนี้เราก็หมดเส้นน้ำละ แต่ก็ยังไม่ได้ เราจะประมาทไม่ได้ เฮ้ยนี่มัน ป้ายโอ้โหป้ายอะไรวะนะ
คุณตะเข้ซ้ายข้างบนไหม
โอเคครับ เราจะถ่ายรูปแล้วครับนี่เป็นรูป
เออมันจะติดป้ายไหม
งดงามและสดใส
ป้ายนี่แบบเต็มเต็มเด่นมาก
เอารถตำรวจมาจอดเป็นบันไดไหมคะ
ก่อนที่จะมาสดใสงี้ตกเขาไปสามรอบแล้ว
ตำรวจไหม
ไม่ก็ยืนบน ไม่ก็ยืนบนรถตำรวจแล้วก็ซูมเข้ามาไหมคะ จะได้หรือเปล่า
มองกระโดดหน่อย
อะไรเนี่ย
ขอบคุณดูครับลืมขอบคุณ
ครับ
หนอนย่อไหม
ไอ้ย่า
หน่อย
หนอนย่อไหม
คุณไปยืนตรงนั้น
ย่อไหมย่อไหม
คุณตะเข้
อุ้มไหนอุ้มไหน
เดี๋ยว
นับสิบ
ลงโซเชียล
ยังไม่ออกมาจากตรงนี้จะกระทืบนะ
คุณไปยืนกันนะเขาก็ถ่ายลงโซเชียลขึ้นมา
เอาตูดยื่นให้พี่ตาอีก
เธอบางยืดยา
คุณตะเข้ครับผมทำร้ายร่างกายตรงนี้ผิดกฎอะไรไหม
คุณตะเข้ครับอุ้มอุ้มพี่ชายหนูหน่อยได้ไหมครับข้างหลังครับอุ้มพี่ชายหนูหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มายืนกันตรงนี้อะค่ะ
ใช่ใช่ครับครับ
เออทำไมไม่ยืนกัน
ทำไมไม่ยืนตรงนี้อะ
อะไรบังด้วย
เอาขี่หลัง
ใช่
แต่ว่ารถตำรวจมาพอดี
เอาขี่หลังขี่หลังครับ
เอาขี่หลังเลยครับขี่หลัง
ขี่หลัง
ใช่
เอาขี่หลังหน่อย
เธอขี่หลังอะไรเธอ
นี่เราแบกฆาตกรอยู่แล้วเนี่ย
บัง
คุณนี่คุณก็
หนึ่ง
คุณพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
สองอืมนี่เจอเจอเจอ
เขาเป็นคนดี
คุณตะเข้มายืนที่เดิมดิ
ย่อไหมนะ
โอเคโอ้ใหม่
นะคะโอเคเอาใหม่เลยครับ
อุ้ม
ใหม่ครับ
อุ้มใหม่อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
โอ้คุณเบาควันกันหน่อยครับผมจะขดตัวผมจะขดเลย
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยตะเข้อุ้มหน่อย
หันเข้าหา
มันบังข้างหลัง หนุน
จะอุ้มแล้วนะ
แหมบอกอ้อนเป็น
ตำรวจรอแล้วนะครับตำรวจรอแล้วนะตำรวจรอแล้วนะ
คุณตะเข้คุณไปไหนเนี่ย
พอดีอะค่ะตรงนี้
ใช่
คุณอย่ายุกยิกด้วยคุณตะเข้
เอาถ่ายกันก่อนแล้วกันเอาหนึ่งรูป
พี่ผู้หญิงด้านซ้ายบังผู้ชายข้างหลังหมดเลยค่ะ
ผู้หญิงด้านซ้าย
ผู้หญิงด้านซ้าย
ถนนถนน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเออเออโอเค
ได้ยัง
นั่งคุยกันเหล็กไปเลย
การถ่ายรูปจะลำบาก
หนึ่งสองสามยิ้มครับ
อ้าวได้รูป
อ่าพูดพร้อมกันครับกินจุ้ง
พี่นั่ง
กินขี้
อ่าพูดพร้อมกันครับกินจุ้ง
กินจุ้งกินจุ้ง
กินจระเข้
จะด้วย แต่ยังเราต้องรีบลงนะ เดี๋ยวไม่ทัน
ใช่
กินจุง
ไป
เราจะไปไหนกันต่อ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยคุณตำรวจ
เฮ้ย
คุณตำรวจผู้หญิง
ลงหรือยัง
กูผวาไอ้คนนี้วะ
ลองยัง
ผมชมพู
เต็มไปหมดลงค่ะ
โอ้โหตำรวจเขาต่อตัวขึ้นมา
นี่คาวซีโร่ปะเนี่ย อีกาปะเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้ค่ะบนข้างบนนี้
สุสุรันไหนคนนั้นน่ะ
ให้ให้หนูโพสเหรอคะ
เราอย่าไปอย่าไปอย่าไปอคติเขาเขาจะเป็นคนดีก็ได้
เอาแคปชั่นอะไรครับเอาแคปชั่นอะไรครับ
ลูกสั่งลาลูกสั่งลา
จะเอาอุ้มทำไมเนี่ย
พี่มองเอาแคปชั่นอะไรอ่ะ
ไม่ได้มันบัง
ให้ตำรวจดึงดิ
พี่มองเอาแคปชั่นอะไรดี
พี่ตั๊ดลงลงทางไหนพี่
อยากอยากให้เธอมาปั่นด้วย
ตำรวจ
อยากให้เธอมาปั่นด้วย
ตีปากหนึ่งทีแล้วก็โยนขึ้นฟ้า
นี่นะ
อยากโดนตีปากจังเลยค่ะ
ผมรู้สึกอุ่นใจครับเวลาอยู่กับคุณเอาเสื้อขาว แม่ ดูเผื่อเขาอาจจะเป็นคนแบบแบดแบดแต่เขาเป็นคน
นะคะทุกคน
มีมนุษยสัมพันธ์ที่นะครับ
วาเลนไทน์เป็นกำลังใจให้
อยู่บนภูเขาแป๊บนึงแป๊บนึงขอ extreme ก่อน
เราอย่ามองคนที่
รอรออุ้มเลย
เขาจะแห้งกังเหมือนคนนั้นแต่เขาก็
เท่คันไหน
ใช่ใช่เขาลงไปหมดแล้ว
ครับนะมีอะไรครับ
ไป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 
เคลงไว้ดิ
ไปไปรถ
นี่ครับขึ้นจักรยานเลยครับคุณจะเข้
โอเครถผมคันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เลยมาตามมาไปทางนู้นเหรอ
ไป
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่วาคิวทางนี้คุณจะเข้ทางนี้ทางนี้คุณจะเข้ตามมาตามมา
สายตามองเลยมองลงให้เขาดู
มันจะมาหักหลังเราเมื่อไหร่เนี่ย
คุณจะเข้มาผมอย่าเพิ่ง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 
จริงเหรอ
เฮ้ยอะไรผมไม่ได้เตรียมร่มมาครับ
ไม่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 ใช่ร่มไม่ใช่ร่มปั่นจักรยานมันปั่นได้ครับ
ลงไปหมดแล้วมา
เหมือนเอาชีวิตมาทิ้งให้ไม่รู้
สามหนึ่งสองสาม
มีร่มไหมเนี่ยเราต้องดูกันเรามีร่มไหมเนี่ยเอ้ยบอ
เดี๋ยวเราจะนับปล่อยตัวพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอกยังไม่ขึ้นเลยใจเย็น
ผมไม่ได้พกร่มชูชีพมานะครับ
ไม่ต้องใช้ร่มเขาลงกันไปหมดแล้ว เห็นไหมเนี่ยคนเขาลงไปหมดแล้ว
นึกว่าให้เราลอง
เราจะแค่ก่อน
อยู่ตรงนั้นแล้วก็ถีบ
มันจะแค่มาครับมาปล่อยตัวพร้อมกันแล้ว
อ่าไปไป อ่า
มาไว้นะครับนับหนึ่งถึงสามนะครับแล้วก็พุ่งมาเลยนะอย่าหยุดใครหยุดก็คือตายบอกให้
อ่าฮะ
ได้
หนึ่ง สองสามไป
ไป
เฮ้ย
ยังไงกัน
ไม่มีใครกล้าไปเลยอ่ะเอาเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยดูเลย บอกให้ไปไม่มีใครไปเลย ดูยังไงก็ไม่รู้อ่าเรานี่สิงภูเขาสิงภูเขา อ๋อนี่ต้องไปดิฟไม่งี้ตรงนี้
เอ้ยเอาอยู่จะแค่เอาอยู่จะแค่เอาอยู่
เฉียง
เจ๊เค
ทะแยงมุมทะแยงมุมนี่ ทะแยงมุมนี่ ปั่นถอยหลัง เอ้ยเฮ้สเต็ป เอส เอฟ เค จัมนี่ไปตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยไม่มีลูกหิน นี่ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย เคจัมเคจัมซุปเปอร์จัมนี่ trail runner trail runner ก็มา มาทุกเกมเลยกู ทั้งหนังทั้งเกม ไป นี่ นักปั่น นักปั่นแข้งเหล็ก อย่าบอกนะเก่งเองกันหมดแล้วอ๋อยังยังอยู่ยังอยู่โอเค เฮ้ย ลวดหนามปะน่ะจ้าเดี๋ยวอ๋อรั้วรั้วตกใจ
ถือว่าเก่งมากครับรอบแรกใช่ปะคุณจะเข้
ผมก็ไม่อยากจะคุยเท่าไหร่ครับแล้วนี่ผม ผมจินไปแล้วคำนี้ ไม่มีประมาณเนาะ
มีมีแบบมีตะกรุดอะไรปะเนี่ย
โอ้ผมไม่ได้พกของขลังครับ ฝีมือล้วนๆครับ
บาละใช่รอบไหมล่ะ รอบนี้ฝั่ง
โอ้อย่าเลยครับรอบเดียวพอ กูนี่ก็ไม่มีความประมาทเลยนะชมตัวเองล้วนๆ เป็นคนยังไงนะชมตัวเองนะคุณตะเข้
โคตรสุด
ทำไมคุณชอบชมตัวเองจัง
ต่อต่อเลย
มันเป็นบุคลิกของเราเราชอบชมตัวเอง โอ้แม่รอดตัวไปครับนี่ไม่มีเหตุการณ์ฆาตกรรมกัน เกือบมี
คุณตะเข้รอบแรกเลยปะ
โอ้ขอบพระคุณคุณมากครับแม่ผมคงเข้าใจคุณผิดไป ขอประทานอภัยด้วยครับผมคงจะเมาไปจริงๆครับเนี่ย ขอประทาน
ตอนนั้นนะผม ผมวืดไปเลยผมไม่รู้ผมโดนอะไรปะคุณเห็นอะไรปะ
ขอโทษคุณจริงๆครับพี่ผมอคติคุณ คุณนี่เป็นคนดีจริงๆครับคุณมองเลยยะ
แล้วผมบอกแล้วถ้าลงอ่ะเราลงพร้อมกันแล้วเราแบบพุ่งด้วยความเร็วอ่ะเมื่อกี้ตามแบบเมื่อกี้เลยครับมันจะไม่ตาย
ผมคงมองคุณผิดไปผมประเมินพลังคุณตามไปซะแล้ว
ครับเอาเพื่อนกันได้ผมบอกแล้วเราคุยกันดีๆได้
ไม่น่าใช่แล้วมันตั้งใจเลยรอบแรกนะ
ถ้าอย่างนี้เราก็แลกเจาะเหล้าดื่มร่วมสาบานได้
เออไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับ ไม่ใช่หนังจีนครับมันดึงดื่มเหล้า
เออพูดเฉยๆครับ
ต้องขอบคุณทริปนี้มาครับคุณมองเลยยะ
เฮ้ย
ทำอะไรคุณ
ทุกคนเลย
ผมคงจะไม่สนุกสนานขนาดนี้
อืมเดี๋ยวไปบ่อยๆครับไปบ่อยๆได้
รอบเดียวพอครับมันมันอันตรายครับปั่นทริปที่ไหนมีปั่นจักรยานลงเขา
ต่อไปบอกให้ขับรถขึ้นตึกคิดว่าไง
ฮะ
ทริปนี้ยังไม่เคยจัดนะเดี๋ยวผมจัดแค่นั้นแหละขับรถขึ้นตึก
คุณเป็นคนประเภทไหนนะขับรถขึ้นตึก
คือแบบนี้มันก็ไปเบผมปั่นมาสิบรอบผมไม่เคยตายเลยไงผมก็เลยแบบ
ผมว่าผมอายุไม่ยืนครับผมคบกับคุณ
เฮ้ย
อะไร
ชีวิตเราก็ต้องท้าทายครับผมบอกให้
อ๋อเราเกิดมาครั้งเดียวต้อง
ใช่ครับเอาให้สุด
ต้องท้าทายมัจจุราช สุดยอดจริงๆคุณเป็นคนไม่เกรงกลัวมัจจุราชเลย เราคงจะประเมินเขาต่ำไปแต่เราจะเมาจริง ไม่น่าใช่นะไม่ได้เมาแล้ว
เบอร์จะให้คุณเบอร์อะไรครับเดี๋ยว
อะไรนะครับ
กันเบอร์เบอร์อะไรเบอร์เบอร์
อ๋อหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งโอเคนะโทรไปนะถ้าผมโทรไม่ติดล่ะถ้าว่าคุณโกหกผมไม่ได้เนี่ย
อ้าวสังงั้นก็โทรไปถามเบอร์ตำรวจนะครับแล้วก็ถามว่าคุณตะเข้อยู่ไหน
ไม่ขอเบอร์คุณได้ไหมล่ะ
อ๋อเบอร์ส่วนตัวเหรอครับ
ใช่เบอร์ส่วนตัวเลยเราเป็นเพื่อนกันแล้วนี่
เออห้าแปดหนึ่งครับคุณ
หนุกไหมหนุกไหม
ห้าแปดเลยนะ
ห้าแปดหนึ่งครับ
คุณตะเข้หนุกไหม
โอ้สนุกมากเลยครับแม่แม่ท้าทายแล้วก็หวาดเสียว
อันนั้นเบอร์กระเป๋าหรือเปล่า
บอกแล้วว่าสนุกเห็นไหม
ห้าแปดหนึ่งสามแปดครับไม่ผมลืม
อ๋อครับเป็น
ผมขอประทานอภัยพวกคุณนะที่ผมอคติกับคุณไป
ไหม
มันเป็นมันเป็นสัญชาตญาณนะครับเรา
แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีคนพลาดนะ ผมว่าก็ได้มีคนพลาด
เอออะไรวะนะฮะคุณเอาอะไรมากินอ่ะอ๋อเอาขวดเบียร์มากิน
ฉลอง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 
โอ้ยเราก็ตกใจ
ฉลองฉลอง
นี่คือเรารอดกันมาแค่นี้เหรอ
คุณอย่าเล่นอะไรพี่เลนนะครับผมขี้เกียจไปนั่งแกะแก้วครับ
ครับครับครับ
พี่ตัดสลิปล่วงใช่ไหม
พี่จะยิ้มแล้วเหรอ
ผมว่าจะโชว์มายากลเสกแก้วเข้าท้องได้ได้ไหมครับขออนุญาตได้
โอ้ยอย่าเล่นเลยครับมันอันตรายครับมันเป็นของมีคม
จ่าเมื่อกี้ลงมาได้เปล่า
เฮ้ยโอ้โหอะไรนะ
ไม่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 มายากลครับเสกเสกแก้วเข้าท้องขอขอ
จ่าตะเข้เมื่อกี้ลงมาได้เปล่า
ลองลองดูไหม
เออไม่ไม่เป็นไรครับ
แก้วเข้าท้อง
ลำลำเพื่อนลำเพื่อนลำเพื่อนทำทำจะเกี้ยทำผมดีกว่าลำ
เดี๋ยวผมอยู่ข้างคุณก็มีน้ำ
ทำไม่ลงหรอกเพื่อนทำไม่ลง
เมื่อกี้ลงมาได้ใช่ป่ะจ่า
เสกเข้าท้องให้ตะกี้ดูไง
พี่ตัน
เอ้าใครเป็นไรนะ
โอ้โหไม่พี่เคียวโฮ
หัวหน้าทีม
พี่เคียวโฮเมื่อกี้พี่ตันเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียก
เรียกเคสแล้วครับ
รู้สึกปลอดภัยครับ
เอาเรียกเหรอ
คนคนนี้
ใช่
เดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวให้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตันเรียกอีกทีนึง
ก็ได้ไม่เป็นไร
ดูแบบมี
ถามว่าเป็นเคสเคลื่อนย้ายหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไรก็เรามาแค่ตรงนี้
ไม่ใช่ บอกบอกว่าตำรวจบอกตำรวจเอามา
อ๋อโอเค
ใช่ใช่
น่าจะไม่มีปัญหา
สุดยอด
เคลื่อนย้ายนิดหน่อยก็ได้เนี่ยเต้น
อ้าว
จริงๆอ่ะถ้าถ้าสมมติว่าเคลื่อนย้ายสามทีอ่ะถึงจะเป็น
ไม่ไม่ไม่หนูหมายถึงว่าเอ๊ะมัน
ไม่หลัง
ใช่อันนี้ไม่ใช่กรณีอุ้มครับ
เอื้องกันแล้วนะ
แบบว่า
คือ
คือเพื่อนคุณ
ช่วยเหลือ
แค่แบบว่า
ตัวงอไปแล้ว
ก็ช่วยเหลือแหละแต่ว่าแบบมันเป็นเคลื่อนมันเป็นแบบเขาเขาห้ามเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายก็โดนปรับอ่ะเก็ตไหมครับ
จริงเหรอแค่เราเอามาจากจุดที่ยากก็ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ครับต้องลองคุยกับเขาดู
ที่ยากไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าถ้าตำรวจประสาน
ใช่ครับถ้าตำรวจมาอาจจะได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ถ้าเราเคลื่อนย้ายมาเองอาจจะเราจะเราจะผิดครับ
เรา
เพราะว่าแบบ
ใช่ใช่
เขาบอกจุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อย่างนี้นี่
แต่ก็โดนโดนไปเถอะ
ไม่มีใครเห็นหมวกผมบ้าง
แต่แต่ว่าแต่ว่าบาเคยนะ แบบว่าเอาเลขของพี่ตั๊ดอะบอกหมอไปว่าเลขนี้ไม่ต้องมาแล้วอะ
กระเป๋ากู
เดี๋ยวนี้เขาจะต้อง
ใครมาชักดาบกระเป๋า
ได้ได้ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นอะได้ ถ้าเราแบบ
เพราะว่าบาบอกตลอดเลย
บอกก่อนเลยเร็วๆอ่ะ
ครับผม
ผมหาเอาเจอแล้วเจอแล้วผมใจ
เดี๋ยวนะ
นี่ไงเสียง
ต้องมีสลิปอีกคนไหม
บนท้องถนน
แล้วเจนุ่นโบนี่เหลือคงมาคนเดียวคืออะไรไง
นั่นน่ะสิ
อันนี้ต้องติด
หนูเห็นจักรยานต้นนี่ติดบนเขาแหละน่าจะตุยแหละเอาจริง
ไบซิเคิลแห่งนี้
ไม่เป็นไรครับมาสนุกสนุกครับขำๆหยอกๆครับ
คำคำไม่หยอก
ไม่เอา
ไม่หยอกแล้วนะ
ตัดเด้งทีหน่อยนอน
ไม่น่าหยอกแล้วนะ
ถ้าวันไหนอยากได้อยากอยากได้โชว์เสกแก้วเข้าท้องก็บอกผมได้นะ
โอ้ยมันเป็นการไม่ดีอย่าไปเล่นของมีคมเลยครับ
ผมให้เสกเหล็กเข้าท้องก็ได้
ฮะ
มีอาคมอาคมหนึ่งเอาปะ
เออคือว่าขอบคุณอีกครั้งครับคุณ
โอ้ยคุณตำรวจจะแค่ดูดิเขาพูดแบบรูปแบบแข่งรถกันนะ
อยากอยากไป
ที่ถนนหลวงอะ
มีแข่งรถกันด้วย
ใช่ครับเขาเหมือนท้าทายตำรวจจะเข้นะ ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะวันนี้มีกิจกรรม
เขาได้
นะผมออกผมออกเวรไง
แล้วคุณตำรวจจะเข้จะกลับจะจะกลับกรมวันไหนครับ
อ๋อผมก็ดูอีกทีครับนะแล้วคุณเออคุณผม
อ่ะสรุปก็อยู่ยาว
เรียบร้อย
อ้าวแล้วแฟนคุณล่ะครับ คุณผมแดงคุณกระลำ
ไปแล้วครับจะเมียจะตุยแล้วครับโทรหาไม่รับ
สั่งงานอ่าถ้ามีอะไรแล้วผมขอตัวกลับก่อนครับขอบพระคุณมาก
ได้ครับได้ได้
ไป
เอาไม่กลับกับผมเหรอ
อ๋อเนี่ยผม
มากับผมนี่
ตำรวจมารับพอดีครับจะไปนอนโรงพักต่ำนี้
อ๋อ
ไม่
สอนอเมืองบน
ที่นี่ปลอดภัย
อ๋อนอนโรงพัก
ไม่นอนบ้านจะนอน
ไม่อะบาตุ้ยไม่ต้องเหลือเดี๋ยวได้เข้าเมืองพอดีแหละ
เอาแล้ว